ซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นกำลัง ร้อนแรงกำลังได้รับความน่าสนใจนะครับแต่ประเด็นที่ร้อนกว่าอยู่ในขณะนี้ที่สังคมกำลังเกาะติด กำลังอยากรู้นะครับก็คือเรื่องที่ดาราสาวใน ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเข้าไปเกี่ยวพันกับการ เสพยาเสพติดหรือไม่อย่างไรนะครับ
คือประเด็นเนี่ยถ้ามันพูดถึงเรื่องอื้อฉาวหรือว่าเรื่องที่มันเป็นผลเสียต่อตัวของดาราเองเนี่ยนะครับมันก็มีอยู่แล้วแต่ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ย
ครับ
ก็คือประเด็นที่ เป็นกระแสรอบข้างหรือว่ากระแสที่ข้างเคียงนะครับ
ครับ อืม
ที่พยายาม อธิบายจาก
อืม
ญาติหรือจาก คำแก้ตัวของฝ่ายของดาราสาวเองเนี่ยนะครับ
ครับ
ว่าที่เขาทดลองไปเนี่ยเป็นครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็เป็นการทดลองเพื่อ เพราะเรื่องที่เข้าใจผิดอะไรบางอย่าง
ครับ
เกี่ยวกับยาไอซ์ว่าช่วยลด ความอ้วน
แต่ผมเห็นข่าวเนี่ยร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยซึ่งนายกก็เห็นใจที่ยกจากรองนายกมาดูกระทรวงแรงงานเนี่ยก็บอกว่ายังได้ดูปปส.อยู่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดก็ออกมาบอกว่าตกใจคุณพ่อของดาราสาวนี่ตกใจแล้วก็เผลอพูดไปอะไรไป
ครับ
เรื่องนี้
คือ เอาละเรื่องนี้เนี่ยถ้าพูดก็พูดตรงๆก็คือเรื่องนี้ยังโยนกันไปโยนกันมา
ครับ
ถูกไหม
ครับ
คือไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรการจะแก้ตัวการจะช่วยกันเนี่ยหรือว่า
อืม
ไม่ช่วยหรือว่าจะซ้ำเติมกันเป็นเรื่องที่กระแสข่าวกระแส
ครับ
สังคมมันพูดไปแล้ว
ครับ
แล้วเขาก็ว่ากันไปถกเถียงกันไปมาแต่ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยที่ผมอยากบอกก็คือว่า
ครับ
ตอนหลังเนี่ย วัยรุ่นเนี่ย
ครับ
แม้แต่ดาราวัยรุ่นหรืออะไรก็ตามแต่
อืม
มักทำอะไรขึ้นมาเนี่ยที่รู้เท่าไม่ถึงการหรือ
ครับ
ทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นผล ต่อตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของยาเสพติดเนี่ย
ครับ
แล้วตามมาหลอกหลอน ในขณะที่ตัวเองกำลังดังกำลังรุ่งกำลังที่จะเป็นอนาคตของครอบครัว
อืม อืมพอภาพหลุดออกมาโอ้ยไม่น่าเลยอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้สำคัญ
อืม
อย่าลืมนะว่าเรื่องเกี่ยวกับ ความต้องการผอมต้องการผิวขาวต้องการอะไรเนี่ย
ครับ
มันมีประเด็นอยู่เหมือนกัน
อืม
เพราะว่า วัยรุ่นทุกวันนี้นะครับ ก็มักจะถูก บริษัทหรือว่าธุรกิจ ที่แอบอ้างเอาเรื่องของ ความสวยความงามหรือว่าสุขภาพการลดความอ้วนอะไรพวกนี้ มาขายมาเป็นจุดขายเยอะมากนะครับถ้าจำได้
อืมอืม
สมัยหนึ่งบางคนพวกผู้หญิงเนี่ยนะครับ
ครับ
จะถูกหลอกว่า สูบบุหรี่แล้วจะทำให้ผอม
ครับ
นะครับแล้วก็ผู้หญิงหลายคนติดบุหรี่งอมแงมแต่ไม่เคย นอกจากจะไม่ผอมแล้วเนี่ยยัง ทำให้ติดบุหรี่ฟันดำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ เป็นเรื่องอยู่พอสมควรเพราะว่า
ครับ
ผลที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งเสพติดเนี่ยบางครั้งมันกลายเป็นอุปทานที่ หรือเป็นผลข้างเคียงที่เกิดจากยาเสพติดนั่นเองทำให้ ไม่ต้องการกินข้าวหรือว่า รู้สึกว่าเบื่ออาหารนะครับแล้วผิวที่ซีดก็เป็นผิวที่เกิดจากผลกระทบมากกว่าอันนี้สำคัญ
ครับ
ที่มีประเด็นแทรกขึ้นมาผมคิดว่าเราน่าจะพุ่งประเด็นนี้ให้ชัดเจนแล้วหน่วยงานต่างๆเนี่ยลองเข้าไปตรวจสอบซิว่ามันจริงอย่างที่กระแสข่าวข้างเคียงนี้ไหมนะครับ
ครับประเด็นที่ยังไม่ตกผลึกยังเป็นกระแสอยู่ก็คือนักทอล์กโชว์ชื่อดังคุณวูดดี้นะครับก็ออกมาแฉว่าไอ้ภาพฉาวดังกล่าวที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็มีการ ซื้อขายกันระดับที่ 50,000 บาทเลยทีเดียวเมื่อเดือนก่อนนะครับที่ออกมาแฉแล้วก็ทางคุณพ่อของดาราสาวเนี่ยก็บอกว่าไอ้ภาพดังกล่าวก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ใครเป็นคนปล่อยออกมานะครับแต่ว่าก็ยอมรับไปแล้วนะครับก็ต้องติดตามดูซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ อาจจะมีเบื้องหน้าเบื้องลึกที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการบันเทิงอยู่พอสมควรเพราะว่าจู่ๆภาพดาราสาววัย16กำลังดังเนี่ยนะฮะ กับเจอ เหตุการณ์มีคนปล่อย
เหมือนมรสุมชีวิต
ครับ
นะครับในช่วง